It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. You never know what's round the corner for you.
ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rocko's Slow Life อีกครั้งนะครับ เราก็อยู่ที่ปารีสอยู่นะ เห็นไหมไอเฟลข้างหลังนะครับผม วันนี้เราก็จะไปล่องเรือในแม่น้ำเซนหรือแซน something เนี่ยนะ <laughs> แม่น้ำหลักของปารีสนะครับผม เราก็จะผ่าน tourist attraction ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะสวยงามดีไหม แล้วอาหารเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะครับ จะแม่น้ำเซนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แซนนะครับ พอข้ามถนนมาเดินลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นเรือนี่ ที่เรากำลังจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเรือกันดีกว่าเนาะ เมนูที่เราเลือกนะครับ แบบตัวท็อปเลยเขาเรียกว่าเมนู Royal นะฮะ จะมี glass of champagne starter main course dessert and drinks นะครับผม แล้วก็ให้เลือก นี่ไวน์ต่างๆ น้ำดื่ม ชาหรือกาแฟนะ แล้วก็ welcome drink นะครับ แอปที่เขามาให้ตอนแรกนะครับ เวลามาเสิร์ฟ มันเป็นเหมือนขนมปังแล้วเป็นชีสข้างในนะ เท่าไหร่ดี เมนูให้เลือกนะครับ มีเมเม entrance นะฮะ ก็คือคล้ายๆ appetizer เนอะ แล้วก็ main dish นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับ ไกลๆนู่นเห็นไหมอ่ะ ที่มันเป็นจุดๆ dot ๆบนตึกอ่ะ นี่อันนั้นอ่ะหลุยส์วิตตองนะ คอลเลกชันกับคุณป้า อุ๊ย นั่นไงเห็นคุณป้าไหม คุณป้า คุณป้ายืนไขว้มือ ยาโยอิคุมะ ซีนอเทอร์ดัม นี่นอเทอร์ดัมนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ยังซ่อมอยู่เลยนอเทอร์ดัมยังไม่เสร็จ สะพานข้างหน้านะครับ ที่เห็นนี่เรียกว่า Pont Neuf นะ คุณแฟนสั่งเป็น sea bass นะครับ ที่เราสั่งเป็น beef กับฟัวกรานะฮะ เป็นปลากับ mash นะฮะของคุณแฟน อืม อร่อย season ดีแบบ มะนาวอ่ะ ช่วยเยอะ เป็น สเต็กนะกับฟัวกราข้างบน ชิมกัน เนื้อสุกพอดี เนื้อไม่เหนียว เคี้ยวง่ายฟัวกราอร่อยมาก Cheers to Eiffel ชื่อ Museum Orsay นะครับ คิดว่าโอเซนะ ถ้าเพื่อนๆดู Emily in Paris ภาคสามนะครับ เขาถ่ายจากข้างในเนี่ย ที่ตอน พระเอกกับแฟนเก่า เข้าไปใน museum แล้วเขาขอกันแต่งงานน่ะ แล้วเราจะเห็น Eiffel Tower แล้วนะครับ นี่ซูมให้ดู วี อันนี้เป็นสะพานที่สำคัญอีกสะพานหนึ่งนะครับ ชื่อ Alexander the Third นะฮะ สะพานที่คนจะมาถ่าย รูปกันเยอะมากนะก็จะเห็นวิวข้างหลัง ครับ คือสะพานที่เขาถ่ายหนัง Inception นะฮะ นี่นะครับ ถ่ายใกล้ๆแหละ สะพานที่ถ่ายหนัง Inception ที่ เหมือนวิ่งวิ่งวิ่งมาลีโอนาร์โดแล้วก็แบบลุกใช่ลีโอนาร์โดป่าวะ <laughs> เขาก็แบบลุกถ่ายอีกเมืองหนึ่งเป็น multiverse จะเป็น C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  อย่างเงี้ย ก็เห็นรถไฟผ่านนะฮะ Eiffel Tower นู่นนะฮะ เห็นไหมข้างหลังนาง Lady Liberty แฟนสั่งไอศครีมคาราเมล สักอย่างนะฮะ ที่เราสั่งเป็นชีสเค้กเลมอนนะ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เวลาเราชิมอาหารนะครับ เราควรจะชิมทุกอย่าง ที่อยู่ในจาน element ในจานทุกอย่างพร้อมกันนะฮะ อย่างนี้เป็นชีสเค้ก ไอศครีมแล้วมีเบอร์รี่อุ๊ยหยดอีกแล้ว นี่แล้วชิมพร้อมกัน มันเป็นรสชาติที่ลงตัวนะฮะ อืม Oh, very good. นี่ส่วนกลางเรือนะครับ นี่จะเป็นบาร์ ถ้าเต็มก็คงจะ sit in ข้างในได้แต่น่าจะราคา ย่อมเยากว่าข้างบนนะครับ ข้างล่างนี้เดินไปนิดนึง ตอนกลางคืนก็จะมีดนตรีสดนะฮะ มี live band ได้ด้วย แต่กลางวันก็จะไม่มีนะนี้ นี่ก็คือส่วน main ของเรือที่เรานั่งทานกันนะครับ แล้วจริงๆเราขึ้นไปข้างบนก็มีอีก ส่วนหนึ่งข้างบนได้ด้วยนะครับ อันนี้เรือนะครับ หน้าหัวเรือ Very Asian <laughs> ก็สำหรับวันนี้จบแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปการล่องเรือนะฮะ Le Calife นะครับ ไม่รู้ว่าว่า pronounce ถูกหรือเปล่านะฮะ L E นะฮะ Le แล้วก็ Calife ก็ C A L I F E นะฮะ อาหารอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ ไม่ได้ expect ด้วยว่าจะอร่อยนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ลอง search Google แล้วก็ไปจองกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ฝาก like share subscribe ที่ YouTube Channel Rocko Tango ด้วยนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย